สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องคุณพ่อการ์ดไฟท์ครั้งนะครับ เย่วันนี้เป็น Deck Profile เนื่องจากช่วงนี้ก็อย่างที่บอกนะว่าของมัน ออกทีนึงก็สิ้นเดือนเลย อาจจะมีอาทิตย์หน้าที่มีบัดดี้ไฟท์ภาคชินมาเสริมๆให้นะครับ ช่วงนี้ก็เลยไปเอา deck เก่าๆ โครง mechanic เก่าๆ ที่คุณพ่อหรือว่าคิดว่าผมเองและหลายๆคนก็น่าจะชอบอยู่มาลองจัดเป็น deck พรีเมียมเพราะว่าอะไหล่ที่สำคัญสำคัญที่จำเป็นกับ deck พวกนี้มัน เริ่มมีให้ใช้เยอะขึ้นแล้วเนอะก็เลย ลองเอามาจัดเล่นๆดูแล้วก็ลอง test ดูก็คิดว่าโอเคค่อนข้างชอบวิธีการเล่นเพราะว่ามันเป็น mechanic เดิมที่หลายๆคนชอบอยู่แล้วอย่าง ที่เห็นนะครับเป็น deck แรกที่เอามาให้ดูนะก็คือมาเจสคู่กับบัตเตอร์เบดและบัตเตอร์ดาร์กใหม่นั่นเองก็ทำให้มัน บัตเตอร์ดาร์กใน deck มาเจสสมัยก่อนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไร้ประโยชน์นะเพราะว่า มันเอามาทำอย่างเดียวคืออะไรคือเอามาลงข้างแล้วให้มาเจสดูดเข้า soul ตอนนี้มันทำให้มัน ลง van ก็เก่งลงข้างก็สามารถ blast หนึ่งยิงได้ทำให้ deck มันทำอะไรได้เยอะขึ้นแถม โครงเก่าของมันก็คือโครง เอ็กซิสเดิมก็คือใส่พวกหมาคิใส่ บักกันเอาไว้หงาย dam ใส่ริวอะไรพวกนี้มานะครับก็เดี๋ยวมาลองดู deck กันดีกว่าเนอะ ตัวเริ่มนะครับแน่นอนว่ามันเป็นสาย blaster นะครับก็เลยใช้เป็นวิงกันเบฟนะครับวิงกันเบฟ skill มันก็ง่ายๆเลยถ้ามัน boost ให้ blaster อะไรก็ได้ที่ติด blaster โจมตี hit van ฝั่งตรงข้ามเอามันยัด soul หา blaster หนึ่งใบขึ้นมือก็หาบัตเตอร์เบดบัตเตอร์ดาร์กมาเจสริวริวเกต3หรือจะเป็นบากันเกต1ก็ได้ซึ่งเดี๋ยวไอวิงกันเนี่ยถ้าจะเล่นพรีเมียมรอยัลก็ต่อไปก็กอดไว้แน่นๆเพราะว่า โครงต่อไปของรอยัลมันจะเป็น ไม่นับเอ็กคาลิเพตที่เป็นเกต4นะก็จะเป็นไอ เมสซิอานิกลอร์ดบัสเตอร์ซึ่งเมสซิอานิกลอร์ดบัสเตอร์ก็จะใช้วิงกันเพราะว่า deck ทั้ง deck พรีเมียมมันจะเป็น blaster เกือบทั้ง deck เลยนะครับมันจะมี blaster เยอะๆหน่อยก็มาไอวิงกันเบฟก็ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับ อ่ะจริงๆอ่ะมันใส่แค่2ใบก็เล่นได้แล้วแต่เพื่อมันให้มันรู้ว่าเป็น deck มาเจสคุณพ่อก็เลยใส่มาเจสไว้4ใบเลยนะครับเพราะว่า มันเป็น จะว่าตัวยืนหลักได้ไหมมัน ก็พูดได้ไม่เต็มปากนะอาจจะเหลือ3ใบแล้วไปใส่ บัตเตอร์เบดซิกเกอร์ซะ1ใบไม่ใช่ซิกเกอร์บัตเตอร์เบดเอ็กซีดมาเผื่อหลุดฐานซะ1ใบก็ได้แต่ว่า ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าอย่างน้อยมันถ้ามันสูบบัตเตอร์เบดกับบัตเตอร์ดาร์กได้ turn หน้ามันก็จะยืน 12,000 แต่ว่า stride มามันจะเหลือแค่10,000เดียวนะ stride มามันจะตีอยู่ 2-5 นะเพราะฉะนั้น ค่อนข้างที่จะต้องหาตัวต่อตูดมันอย่างเอามาชมพูมาต่อตูดมันก็ได้ตอน stride มันก็จะตีฝั่งตรงข้ามเข้าก็จะเสีย force ไม่ได้ force แต่ว่า แปลว่าไม่ stride เราก็ยังเล่นได้ไงมันก็ยังตี 12,000 2 คิตลอดการถ้ามีบัตเตอร์เบกบัตเตอร์ดักใน soul แค่นั้นเองนะครับ skill นะครับ continue เมื่อการ์ดนี้โจมตี ใช่ไหม ไม่ใช่ skill บน continue นะครับ Vanguard เมื่อใน soul เรามี Blaster Blade และ Blaster Dark มันจะบวก 2,000 แล้วก็บวก1 cri ก็จะบวกตลอดกาลนะ turn ฝั่งตรงข้ามก็จะยืน 12,000นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะดี เพราะว่ามันยืน stack พลังมันแค่10,000เดียวนะ base พลังมันแค่10,000เดียวเอง อีก skill นะครับ เมื่อมันโจมตีเอา Blaster Dark 1ใบแล้วก็ Blaster Blade 1ใบจากช่อง rear guard ยัดเข้า soul มันตัวมันจะบวก10,000เพราะฉะนั้นตัวมันตอนที่ตีอ่ะมันจะตีออก22,000ก็เท่ากับว่ามันเหยียบ force นั่นแหละ แต่ว่ามันทำได้แค่ครั้งเดียวก็ ต้นเกมถ้าสมมติเราสูบ Blaster Dark ได้ถ้าได้เริ่มก่อนเลยยังได้ stride ที่หลังเราก็สามารถตีขู่เขา2 cri 22,000 2 cri ได้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเค เพราะว่าหลังจากนี้ไปเราก็จะเปลี่ยนมาเป็น stride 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 รัวๆแล้ว มันจะได้ใช้แค่ประมาณครั้งสองครั้งแหละไอ้ที่ตี22,000 2 cri อะไรพวกนี้นะครับ อ่ะตัวรองนะคุณพ่อจริงๆอ่ะใส่ตัวไหนก็ได้ เพราะว่าเอามา อยากได้แค่ force เฉยๆก็ หลังจากเราใช้ไอ้ตัวนี้ไปแล้วอ่ะแล้วขึ้น turn ต่อไปคุณอยากจะ เล่น force แล้วอ่ะก็ แล้วมือมีก็เอาพวกนี้มาใช้ก็ได้ก็จะใส่ Early 2หรือจะใส่ King of Knight 2ก็ได้ไม่ค่อยต่างกัน แต่ แนะนำว่า Early จะมีท่าเล่นที่ดีกว่า เพราะว่ามันสามารถ เอา Blaster Blade จากใน soul มาช่วยตีได้บวก10,000แถมได้จั่วคืน เพราะว่าใน soul เราอะถ้าเราเล่นเป็นมาเจสอะ เป็นมาเจสก่อนแล้วค่อยเอานี้ทับอะยังไงเราก็ต้องมี Blaster Blade ใน soul อยู่แล้วใช่ไหม ก็ถือว่า ได้อย่างเสียอย่าง อันนี้มัน จริงๆ Early ไปสองก็ได้แล้วแต่คนชอบนะครับ ก็ Early ก็เหมือนที่บอกไปแล้วเนอะเข้าช่อง van blast 1 call Blaster Blade จากมือหรือจาก soul ลงช่อง rear guard Blaster Blade บวก10,000และได้จั่วคืนหนึ่งKing of Knight King of Knight บอกว่า เคาน์เตอร์ในช่อง Vanguard active once per turn counter blast 1หา Blaster Blade จากกอง ลงช่อง rear Blaster Blade ตัวที่ลงมาบวก5,000แล้วก็ตัวมันบวก10,000ถ้ามี Blaster Blade ในสนามก็ ใช้ง่ายๆนะครับ แล้วก็เกรด3อีก2ใบที่ติดไว้ก็เป็น บัสเตอร์ใส่ลมใหม่ริว มันติดบัสเตอร์ และมันที่สำคัญคือพ่อเอามาเก็บ Blaster Blade จาก drop zone เข้ามาในกอง นั่นเอง ก็ van rear เมื่อเข้าช่อง van หรือช่อง rear guard เลือกการ์ดที่ติด Blaster Blade จาก drop zone หนึ่งใบยัดใต้กอง ตัวมันบวก5,000 van rear ถ้า van ติด Unfed หรือบัสเตอร์มันได้ intercept บวก5,000 shield บวก5,000 intercept ได้ ก็ถือว่าอย่างที่บอกไปเนอะก็เอามาเป็นตัวยืนข้างที่ค่อนข้างที่จะดีเป็นอย่างที่บอกว่ามันเป็นสายมันเป็นโครงเก่าของสาย ไอ้มาเจสซิงเซฟเนอะก็เลยเป็นอย่างนี้อ่ะแล้วบัตเตอร์เบดผมให้ไปในใบหนึ่งอยู่นี่ แน่นอนเนอะว่าบัตเตอร์เบดใส่บัตเตอร์เบด V 4ใบเลยนะครับ ใช้ มันใช้ง่ายกว่าตรงที่มันใช้แค่ blast เดียว มันไม่ใช่สอง blast แล้วเหมือนกับไอ้บัตเตอร์เบดเก่าแล้วมันก็ยืนหมื่น อีกต่างหาก skill van ดี skill rear ดีเพราะฉะนั้นใช้อันนี้แหละ4ใบนะไม่ต้องใส่บัตเตอร์เบดเก่าและ skill ช่อง vanguard เขาที่ continue นะครับถ้าเรามี rear guard 4ใบหรือมากกว่าบวกคิ อีก skill van rear เมื่อลงสนาม blast soul retire แถวหน้า1ใบ คู่แข่งใช้ง่ายๆเลย ใส่4แล้วก็แน่นอนเนื้อ deck มันเล่นเป็นมาเจสหลักก็ใส่บาสเตอร์ดาร์ก4ใบนะครับ ยืนหมื่นเหมือนกันเป็นค่อนข้างดีทั้งคู่มี skill van rear ทั้งคู่ บัตเตอร์ดาร์ก van rear นะครับเมื่อลงสนาม blast 1คู่ต่อสู้เลือก retire 1ใบเพราะฉะนั้น ถ้าคุณมี2มือ2ใบบนมือเนี่ยแล้วยืนเป็นมาเจสคุณลงซ้ายขวาเนี่ยลง counter blast soul blast ยิง1ลงนี้ให้ฝั่งตรงข้ามเลือกยิงอีก1ตัวแล้วก็ลงมาเจส ตี2ข้าง ตีเสร็จสมมติมีหมาชมพูหรืออะไรพวกนี้ก็ยัด soul ตีเสร็จแล้วก็ยัด soul มาเจสบวก 22,000 ตี บอร์ดค่อนข้างจะพังบอร์ดได้ดีมากๆเป็นถ้า มันดีกว่าเดิมตรงที่มันสามารถพังบอร์ดได้เพราะว่าบัตเตอร์ดักกับบัตเตอร์เบดเนี้ยมันใช้แค่อย่างละ soul อย่างละ blast ไม่สมัยก่อนคุณใช้2 blast ของบัตเตอร์เบดยิงได้แค่ใบเดียวตอนนี้คุณใช้แค่2 blast แต่ของ2ตัวนี้ยิงได้2ใบเลยนะคุ้มแบบคุ้มคุ้ม แถมบัตเตอร์เบดลงมาต่อแถวเดียวกับบาร์เก่าก็ได้ไง dam อีกต่างหากก็เท่ากับแค่ soul blast 1ยิงเองด้วยซ้ำอ่ะ ตัวต่อไปนะครับแน่นอนสำหรับที่อย่างที่บอกไปว่าเป็นโครงเก่าของ Exceed เพราะฉะนั้นก็เลยใส่ ศิษย์รักแห่งแสงสว่างและความมืดริวนะครับสุดโปรดของคุณพ่อแทบจะเป็นร่างอวตารแล้วมั้งเนี่ย ตามมาทุก deck เลยนะตอนนี้รู้สึกริว skill นะครับ rear guard เมื่อมันโจมตีถ้ามันถูก boost ด้วยบัคบัตเตอร์เฟน บัคกันหรือฟอลเล่าพาราดินโฟกันตัวมันบวก 3,000 เป็นตี 12,000 แต่มันต้อง boost นะ ก็ต่อกับ 5,000 หรือต่อกับ 7,000 นั่นแหละ ก็จะตีออก 19,000 หรือ ถ้าเป็น 5,000 ก็ 5 กับ 7 เอ้ยเป็น 8 8 17,000 17,000 หรือ 19,000 ก็เท่านั้นเองนะครับ เมื่อโจมตีเสร็จช่อง rear guard blast หนึ่งเอามันเข้า soul หาบลัสเตอร์เกรด2 1ใบ call ลงช่อง rear คุณจะไปหาบัสเตอร์ดาร์กหรือบัสเตอร์เบดก็ได้ เพราะฉะนั้นริวจะเป็นตัวปั่นเละปั่น wave ต้นเกมก็คือก่อน stride หรือ stride แรกถ้าคุณยังไม่อยาก stride คุณอยากจะเล่นมาเจสก็ ริวก็จะเป็นตัวทำให้เราตี4 wave ตี4 wave ได้เลย เพราะว่าตัวที่ลงมามันจะบวก 3,000 ด้วย ไอ้พวกนี้มันลงมามันบวก 3,000 มันจะตี 13,000 นั่นยังไงก็ตี force เข้าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น easy เป็นตัวตี4 wave ถ้าฝั่งตรงข้าม ไม่การ์ดหรือ การ์ดเขาต้องขอการ์ดสี่ wave เลย หรือจะปล่อยกลาง หรือจะปล่อยมาเจส2คีเหรอ คุณจะเอาวัดเหรอ วัด2คีเจอคีคีก็4คีนะ นั่นแหละ แล้วก็เหมือนเดิมนะมันเป็นโครงนี้ก็ต้องใส่พวกนี้มาให้หมดนะครับบัคเกบัคอัตเตอร์เฟนบัคกันเป็น ตัวหงาย dam ช่วยหงาย dam ของ deck นั่นเอง ในช่อง rear guard นะครับ เมื่อ การ์ดที่ติดคำว่า Blaster Blade เฉยๆ ต้อง Blaster Blade เฉยๆนะ call ลงช่อง van หรือช่อง rear ที่อยู่แถวตั้งเดียวกันมันนี้ หงายหนึ่ง dam และ van ติด Blaster จะเป็น Blaster Blade จะเป็นมาเจสจะเป็นซิงเอ้ยไม่ใช่ซิงเซฟจะเป็นริวอะไรพวกนี้ก็ได้หมด ทิ้ง stride ใส่4นะครับ อันเนี้ยค่อนข้างจะช่องฟรีนะก็ใส่อะไรก็ได้ ไม่รู้จะใส่อะไรแล้วก็เลยใส่ แพ็กกันมาเผื่อหงาย dam เพราะว่า soul ค่อนข้างที่จะเยอะนะกับ deck นี้นะครับ เพราะว่าริวมันจะ soul เรื่อยๆ มันริว4ใบอะ ลงมาในช่อง rear soul blast 2หงาย2 dam นะครับ ง่ายๆเลย แล้วก็ใส่อันเลนไว้2ใบเอามาเล่นเล่นเร็วได้ ตีแรงเล่นเร็วก็เมื่อเข้าสนาม counter blast 1 call มือ1ใบ จั่ว1แล้วก็ตัวมันบวก3,000ใส่ ไลแอน2ใบเป็นจีการ์ด พูดผิด PG เข้าช่อง guard soul blast 1เป็น PG ไม่ต้องทิ้งมือแล้วก็แต่ขอ van เป็นเกรด3ที่ติดอันเฟดหรือบัตเตอร์เบดหรือบัตเตอร์ไม่ใช่บัตเตอร์เบด จั่ว PG 2แน่นอน จั่วธรรมดา2นะครับ deck นี้ใส่แค่จั่ว4พอเพราะว่ามันมีกันสล็อต4ได้แล้วมาเล่นแล้วก็เลย เยอะไปเดี๋ยวมันจะ deck เอา แล้วก็ใส่หมาชมพู4ก็เมื่อบัตเตอร์เบดโจมตี counter blast 1เอามันกลับกองลุกบัตเตอร์เบด ง่ายๆเลย แล้วก็คริใหม่ 4นะครับ แล้วก็ฮีนใหม่4แค่นี้เองจัดไม่ยากมาก แล้วก็ G Zone G Zone คุณพ่อใช้เป็น กันสล็อตพีเซเวอร์3ใบนะครับ มาตี4ได้ stride แรกนั่นเองก็ เมื่ออยู่ในโจมตีถ้า vanguard เป็นอันเฟดหรือบัสเตอร์หงาย1 dam บวก1 drive ถ้าเป็น G เบก2บวกคีด้วย แล้วก็อีก skill หนึ่งในช่องการในช่อง G Zone Continue ในช่อง G Zone เมื่อใน turn เราถ้ามีการ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่ช่อง G rear guard ที่ติดบัตเตอร์เบดทุกใบจะติด resist แน่นอน อันเฟดโฮลี่เซเวอร์ก็ Active once per turn G break 2 counter blast 1หงายตัวมันเองทิ้งมือ1ชี้บัตเตอร์เบด1ใบ vanguard ติดบัตเตอร์เบดหรืออันเฟดชี้บัตเตอร์เบด1ใบ ตัวนั้นบวก3,000แล้วก็ได้ twin drive อันไม้ ก็ G Zone มันก็คือ G Zone เดิมของไอ้พรีเมียมนั่นแหละพรีเมียมรอยัลนั่นแหละ อันไม้ เมื่อเข้าช่องการเอ้ยเมื่อเข้าช่อง van หงายตัวมันเอง แถวหน้าบวก3,000ถ้าเป็น G break 2 search เกรด2 1ใบลงช่อง rear guard ตัวนั้นบวก5,000ด้วย Holy Squire Dragon หงายตัวมันเอง ถ้า vanguard ติด Unfed ปลดล็อกการ์ดทั้งหมด rear guard ทั้งหมดบวก 2,000 ตัวนี้มันจะแล้วก็ G เบรก3ตัวมันบวก 3,000 ต่อ rear guard 1ใบด้วยก็ บวกพลังให้ rear แล้วก็บวกพลังให้ตัวเอง แต่จริงๆ คือเอามาปลดล็อกนั่นแหละ ใส่ มารอนไว้2ใบนะครับ เข้าช่อง Guardian soul blast 1ถ้า vanguard ติด Unfed หรือ Blaster ค้นหา การ์ดเกรด1หรือสูงกว่า1ใบจากกอง call ลงช่อง rear เอ้ย call ลงช่อง Guardian ตัวที่ call มาบวก 5,000 เพราะฉะนั้นไปเกรด1ก็ไปหาพวกอะไร พวกอันเลนพวกเป็นเกรด1แนะนำว่าต้องไปหาอันเลนเพราะว่า จะเอามา การ์ดได้30,000ถ้าหาอันเลนนะครับ อีโซเมื่อเข้าช่อง Guardian counter blast 1มันจะบวก 5,000 ต่อ rear 1ใบ แล้วก็ติด Imaginary ไว้2ใบนะครับ เพราะว่า มันมีก็ถ้าคุณใส่ Unfed ใบเดียว Unfed ใหม่ใบเดียวก็ใส่ติดไว้ใบหนึ่ง ถ้าใส่2ใบอย่างผมก็ใส่ไว้2ใบนะครับ อ่ะ เริ่ม combo กันง่ายๆเรื่องนี้แนะนำว่าให้เล่นจริงๆก็เล่นตอน stride 2จะดีกว่า stride แรกก็ไม่มีอะไรก็แค่ตีไหลหรือให้ดีก็คือถ้ามีไอหมาเนี่ย ก็ ride เป็น stride ride ตี wave แรกก็ตีเป็นหมา เพราะว่ามันติด Blaster ถ้า boost hit มันก็เอาไอเนี่ยยัดแล้วไปหา Blaster ที่เราอยากได้ขึ้นมือก็ได้ เราจะไปหาหมาทีนึงก็ได้ถ้าสมมติเรามีบัตเตอร์เบดบัตเตอร์ดาร์กซิงเซฟไอ้ไม่ใช่ซิงเซฟช่วงนี้เล่นแมนซีเลอร์บ่อยนะก็เลยติดซิงเซฟ มาเจสอยู่ในมือแล้วก็หาหมาไอ้นี่หนึ่งใบจากกองมาเพื่อเล่น ใน turn ต่อไปก็ได้ ขึ้น turn ต่อไป ค่อนข้างที่จะดีมากถ้าเราสามารถ ride van เป็นบาสเตอร์ดาร์กได้ ก็ลงมา blast หนึ่งยิง ยิงเสร็จแล้วถ้าอย่างที่บอกไปว่าเราไปหาหมา หมานี้ หรือ หมานี้ แล้วเรามี dam สมมติเขาตีอัดคีใส่เราเนี่ยเรามีสอง dam เล่นแล้ว แล้วฝั่งตรงข้ามมี rear ใบเดียวอย่างเงี้ย บาสเตอร์ดักมาก็ยิงแล้ว แล้วก็อย่างเงี้ย เราอยากได้ dam หรืออยากได้ตีแรงไอตีอีก wave หนึ่ง ก็แล้วแต่ถ้าสมมติว่าเขามี rear สองตัวอย่างเงี้ย สมมติเขามี rear สองตัวใช่ไหม ลงมาหนึ่งใบยิง counter blast หนึ่งยิงหนึ่งตัวแล้ว ลง หงายหนึ่ง dam ก่อนแล้ว counter blast soul blast กับ soul blast ออก ยิงอีกหนึ่งตัวฝั่งตรงข้าม rear หมดทิ้งมือหนึ่งใบบาสเตอร์ดักได้สองคีก็ตีไป12,000คี เอ้ยไม่ใช่สองคี12,000ได้ ถ้าเขา guard มิดก็ลงบัตเตอร์เบดบัตเตอร์เบดก็ตี18เริ่มที่10ไม่ใช่18เริ่มที่17ก็บวกไปทีละหมื่นหรือ5,000 อ่ะขึ้น2แน่นอนว่าเขา ไล่เก็บอยู่แล้วบัตเตอร์เบดเพราะว่า เขาเห็นอย่างเงี้ย2ตัวเขาน่าจะรู้แหละว่าเราเล่นอะไรเขาน่าจะรู้ว่าเราเล่นซิงไอ มาเจสนะอ่ะถ้าสมมติว่าเราจะเล่นในมาเจสก่อนแล้วสมมติมือเราของครบ หรือมือเรามีบัตเตอร์ดาร์อีกใบหนึ่งแต่ว่าไม่มีบัตเตอร์เบดแต่ว่าอย่างที่เรารู้กันเนอะว่าเราใส่ริวไว้ ขอมีอะไรก็ได้เนี่ย3ตัว ถ้าเขาไม่กัดถ้าเขาไม่ตีบัตเตอร์เบดที่อยู่ในช่อง rear เมื่อกี้ก็เล่นได้สบายต่อ อ่ะสมมติเรามีบัตเตอร์เบดเราไม่มีบัตเตอร์เบดแล้วกันอะไรมีบัตเตอร์ดาร์อีกใบก็ขอแล้วก็ขอ หาได้ต่อตูดก็ได้ถ้าอยากจะต่อตูดเขาหรือว่าเขาตีมาแบบรัวๆมากเลยอ่ะสมมติว่าเรามี dam เหลือก็ประมาณนี้ก็ได้ อ่ะท่านี้ก็ตีก่อน14อย่างน้อยก็ตี van ที่เป็น force เข้า ตี19 19ตีเสร็จ counter blast 1ยัดหาบัตเตอร์เบดมา ลงปุ๊บบวก 3,000 ได้หงาย1 dam อ่ะแล้วก็ตีอีกรอบหนึ่ง13 13ตีเสร็จแล้ว counter blast หายลุก ตีอีกทีหนึ่ง13 13ตีเสร็จแล้วเอามาเจตีมาเจตียัดสูบเข้าไปหมด บวก 2,000 บวก 10,000 บวก2คิก็ตีไป 22,000 2คิ แค่เราเล่นใน stride ไม่ใช่ stride แรกถ้าเราเริ่มก่อนเนี่ยเราสามารถแล้วมือเราป๊อก ถึงแม้ว่า ไอ้ turn ที่เราขึ้น2เราจะไม่เล่นตัวนี้เราเล่นเป็นบัตเตอร์หรือว่าอะไรก็ได้ แล้วยังไงก็ได้เราเก็บมือไว้เล่นท่านี้แค่เดียวก็ได้ก็จะตีได้เท่าไหร่1 2 3 4 5 5 wave ใน ถ้าเราเริ่มก่อนนะ แล้วต่อไปเราไม่อยากเล่นเป็นอันนี้แล้วเพราะว่า stack พลังมันต่ำมากมันแค่10,000เดียวถ้าเรา stride มาอย่างเงี้ย มันจะตีอยู่แค่25มันคนจะบอกว่ามันบวก 2,000 ครับไม่ได้เพราะว่ามันถูก stride ไปเลยที่เคยบอกว่า ดูง่ายๆ stride ดูอย่างเงี้ยเวลาทับมันจะทับอย่างนี้อ่ะ 15,000บวกชื่อบวกพลังแค่นี้เอง ก็ พวกนี้ถูกทับหายหมด เพราะฉะนั้นถ้าคุณกลัวว่ามือพลังมันจะน้อยไปแล้วสมมติว่าเมื่อกี้คุณไปเช็คอะไรได้อย่างเนี้ย2ใบนี้ก็ได้ อ่ะ คุณก็ไป call blast หนึ่งเอาบัตเตอร์เบดจาก soul ออกมาก็ได้ แต่ว่าออกมาตรงนี้มันจะค่อนข้างไม่มีอะไรเลยนะเพราะว่าไม่ได้หงาย dam แล้วเพราะว่า van ไม่ใช่ blaster ก็ข้างนี้ก็จะตีแค่ 20,000 27,000 ก็จะเน้นตีแรงแล้วก็ stride ไปก็ได้ หรืออย่างเงี้ย stride ค่อนข้างที่จะแรงแหละเพราะว่า stride มามันจะออกที่18แล้ว เอ้ย28แล้วไม่รวม force ถ้าคุณเอา force ลง van อีกหรือจะเอา force ลงข้างเพราะว่า deck นี้มันจะเล่นได้หลายๆแบบเนอะก็สลับกันแล้วแต่หรือว่าถ้าคุณ ของหมด ไม่มีอะไรเล่นเลยสมมติยืนตรงนี้แล้วมือมีแต่ trigger มีแต่เกต มีแต่ เกรดศูนย์เกรดอะไรพวกนี้เนอะ อันไมก็ยังเป็นตัวเลือกที่ดีอยู่ในการเล่นต้นเกม ก็ stride เป็นอันไม ถ้าคุณไม่ได้ปา G guard หรือถ้าปา G guard ก่อนก็จะดีมากก็จะได้ search เกรด2ใช่ไหมแต่ถ้าไม่ได้ปาก็หงาย stride แรกหงายปุ๊บแถวหน้าบวก3,000คุณก็ อย่างสมมติว่าที่อันนี้บอกว่ามีแต่ trigger อย่างนี้ก็เอา trigger มาไล่ตีเอาอย่างมีแค่นี้มีแค่หมาเหมือพวกนี้ มาไล่ตีอย่างน้อยข้างเลนนี้ก็บวก3,000 17เอ้ย18 15,000ก็ยังขอ5,000ได้ ใช่ไหมก็ประมาณนี้ แต่จริงๆอันไมคุณพ่อแนะนำให้เป็น stride 2ขึ้นไปเพราะว่ามันจะ search 1ตัวบวก5,000นะครับ stride แรกจริงๆไม่คิดอะไรมากนะก็ ถ้าตีเขาไม่ได้ถ้าบอร์ดได้แค่นี้จริงๆก็ตีไปแค่นี้อ่ะ25,000 4 wave เอ้ย25,000 4 ได้แล้วก็ได้หงาย1 dam แค่นี้ก็พอ ปาฟาร์มมือไป แล้ว stride 2ปุ๊บอ่ะมันมี G break 1แล้ว stride 2ถ้ายังไม่มีอะไรเล่นอยู่อีกมือแบบเน่าจริงจังก็ ค่อยเป็นอันไม้อันไม้ลงมา อ่ะก็หงายอันไม้อีก1ใบก็จะเป็น G break 2แถวหน้าบวก3,000 call 1ตัวบวก5,000 5,000หงาย dam counter blast soul blast ยิง แค่นี้แล้วก็มีอะไรกับ มีหมาชมพูอ่ะสมมติมีหมาชมพูเอาหมาชมพูมาต่อแค่นี้มันก็จะค่อนข้างที่จะตีได้ดีขึ้นเป็น13 13เพราะว่าอันไม้จากแถวหน้า3,000นะ13 18ไอ้17 17 22,000 32,000แล้วอ่ะ trigger ก็ลงข้างนี้ข้างนี้ตียังไม่ boost ก็ได้ครับมี blast เหลือก็เก็บลุก ลุกแล้วก็ตีใหม่ boost แค่เนี้ย deck มันก็อย่างที่บอกแหละมันเป็น deck ที่เล่นไม่ยากนะครับเพราะว่ามันเป็นมาเจสบัตเตอร์ หรือมาเจส มาเจสนั่นแหละ จะมาเจสอะไรอีกก็มาเจสนั่นแหละก็มีอยู่แค่นี้วิธีการเล่นก็จะคล้ายๆกับบัตเตอร์ล้วนๆบัตเตอร์เบลดซีเกอร์บัตเตอร์เบลดเอ็กซีดอะไรพวกนี้เนอะก็ มันไม่ใช่ deck ที่เล่นยากเป็น deck แบบ beginner เล่นได้แล้วก็ คุณเขาเอาไปเล่นอยู่หลายตาอยู่ก็ชอบค่อนข้างชอบนะกับ mechanic อาจจะเป็นเพราะว่าชอบ mechanic ของมาเจสกับพวกแก๊งริวอยู่แล้วทำให้ หลายๆคนที่มาเล่นที่ชอบ mechanic แบบนี้มันเอามากลับมาเล่นยังพอเล่นไหวอยู่ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะฟาร์มมือดีแล้วก็ตีกดดันหลาย wave ได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะมันเป็นอีก deck หนึ่งที่เล่นต้นเกมได้เร็วมากๆตั้งแต่ stride แรกก่อน stride เกรด2ก็เริ่มปูได้แล้วเนอะอ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เพจไทยแวนกับเขาบอกแล้วนะว่า บัตเตอร์ดาร์กอันเนี้ยจริงๆต้องพูดตั้งแต่ต้นคลิปนะมาพูดในปลายท้ายคลิปบัตเตอร์ดาร์กนี้มันสามารถใส่กับ Royal Paladin ได้ใน พรีเมียมหรือว่า Normal Fight นะแต่ถ้าคุณเล่น V Standard นะคุณไม่สามารถ V Standard หรือว่า V Fight คุณไม่สามารถเอา Buster Dark อันเนี้ยไปใส่ใน Royal ได้นะครับคุณต้องรอ Buster Dark ตัวใหม่ที่มันเขียนว่า มีอีกเทคนึงขึ้นมาเป็น Continue การ์ดนี้สามารถใส่ใน Royal Paladin ได้ถึงจะเอาไปใส่ใน Royal Paladin ได้นะ ถ้าตอนนี้คุณไปเล่น Standard หรือ V Fight เนี่ย แล้วคุณไปเช็คหรือ ride ไอ้ตัวนี้หรือ call ตัวนี้ลงมาให้เห็นฝั่งตรงข้ามยกมือเรียก กรรมการมาคุณมีสิทธิ์แพ้ได้เลยนะเพราะว่า ผิด clan นะมันเป็นกฎ clan ไฟนะเพราะฉะนั้นระวังให้ดีนะครับมันสำหรับพรีเมียมอย่างเดียวนะอย่าลืมว่ามันเป็นพรีเมียมอย่างเดียวนะครับก็ วันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะขอบคุณมากสำหรับการรับชมคลิป ต่อไปน่าจะเป็น unbox 59 บาทหรือเปล่าไม่แน่ใจอาจจะมาวันศุกร์นะเพราะว่าคลิปนี้คุณพ่อเอาไว้ลงวันพุธ คุณพ่อไม่ได้รีบไปซื้อ59 บาทเพราะว่า คุณพ่อซื้อมาเก็บเฉยๆ59 บาทมันไม่ใช่แบบของใหม่ที่น่าสนใจขนาดนั้นมันก็น่าสนใจไหมมันก็มีหลายๆใบที่คุณพ่ออยากได้นะแต่ว่าเอามาเก็บซะเยอะนะไม่ได้เอามากะเอามาแบบจัด deck อาจจะไม่ได้เห็น deck list ของ59 บาทนะอาจจะแค่เอามาคุยกันแบบให้มันยาวขึ้นหน่อยเฉยๆแล้วกัน ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชม ติดตามช่องติดตามเพจกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ อย่าลืม พูดคุยได้ในคอมเมนต์พูดคุยได้ใน แชท Facebook ก็ได้แต่ว่าอาจจะช้าหน่อยเพราะว่า Messenger ไม่ค่อยเด้งนะครับก็ถ้าคุยได้ถ้าเห็นก็จะตอบคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับ อ่านทั้งหมดอยู่แล้วก็ มีอะไรก็คุยกันได้สวัสดีครับ